นิทานพื้นบ้านเรื่องสไบเขียวเหนี่ยวใจปลัดหนุ่ม ชายหนุ่มปลีกตัวจากชบาลูกกำนันทรัพย์เพราะอึดอัดเต็มที เดินมาที่สวนผัก ก็จะมาหาลุงบุญให้ช่วยงานบางอย่าง แสงแดดอุ่นยามบ่าย ลมพัดสไบเขียวไหวเบาๆ ปลัดหนุ่มยืนมองหญิงสาวตรงหน้าอย่างครุ่นคิด ก่อนจะยกยิ้มมุมปาก แก้วตาเงยหน้ามาตกใจนิดนึง ส่วนทางปลัดหนุ่มก็รู้สึกเขินที่จ้องหญิงสาวนาน จนเธอ จับได้ ชายหนุ่มยิ้มอบอุ่นถ้าฉันบอกว่ามองคุณแล้วสบายใจ คุณจะว่าผมเจ้าชู้ไหม แก้วตานี้ ยิ้มเขินแล้วถ้าฉันบอกว่าก็ชอบให้คุณมอง จะว่าฉันใจง่ายหรือเปล่า ชายหนุ่มหัวเราะเบาๆขำ รู้สึก ชอบกับคำตอบ ช่างเป็นผู้หญิงที่ฉลาดตอบนักไม่หรอก เธอพูดความจริงจากใจ เสียงหมาดำเห่าแทรก เหมือนจะขัดจังหวะ ดูสิ ผู้คุมมาแล้วคงจะห่วงเจ้านายน่าดู ธนา หัวเราะเบาๆก้างขวางคอนะสิไม่ว่า พอดีผมมีนัดกับเจ้าดำ ไปสืบคดี แก้วตานี่ถามรู้ตัวคนก่อเหตุแล้วหรือเจ้าคะ พอจะได้เบาะแสมาบ้าง ตอนนี้ให้ลุงกำนันไปสอบถามชาวบ้านละแวกตำบลใกล้เคียงอยู่ เดี๋ยวช่วงบ่ายฉันกับเจ้าดำก็จะตามไป ตอนนี้รู้สึกเป็นห่วงอาการของคุณประหลาด หายดีแล้วหรือเจ้าคะฉันไม่ได้เป็นอะไรมาก หายตั้งแต่วันแรกแล้ว ต้องขอบใจเธอ เป็นใครเจอ ก็คงทำเหมือนที่ฉันทำคงไม่ปล่อยให้คุณประหลัดตายหรอกเจ้าค่ะ กลางสวนผักยามนี้ ลมอ่อนๆพัดผ่านแปลงผักกาดเขียว กลิ่นดินชื้นหลังรดน้ำหอมฟุ้ง ชายหนุ่มก้มถอนหญ้าอยู่แถวผักชี ยกหัวขึ้นมองหญิงสาวที่กำลังเด็ดดอกกวางตุ้ง ชายหนุ่ม ยิ้มบางดอกไม้ในสวนก็สวย แต่ก็ยังแพ้คนปลูกอยู่ดี หญิงสาว หัวเราะคิ้วโกงปากหวานแต่เช้า ระวังผึ้งในสวนหลงเอานะ ชายหนุ่ม ก้าวเข้าใกล้ พลางยื่นตะกร้าให้เงินให้ผึ้งหลงไปเถอะ ขอแค่เธอไม่หลงก็พอ หญิงสาวก้มหน้าซ่อนยิ้มเอาเถอะ ช่วยรดน้ำผักให้เสร็จก่อนเถอะ เดี๋ยวแดดแรงผักจะเหี่ยว ชายหนุ่มรู้สึกมีความสุขที่ได้แกล้งหญิงสาวผักจะเช้าไม่กลัว แต่ถ้าไม่ได้เห็นเธอยิ้มทุกเช้า อาจจะเช้าเอง แสงแดดอุ่นยามสายส่องผ่านใบผักกาดเขียวชอุ่ม ชายหนุ่มก้มตัวถอนหญ้า มืออีกข้างยื่นแตงกวาสดให้หญิงสาว ของหวานจากสวนครับ หวานกว่าในตลาดอีก หญิงสาวหัวเราะเบา ดวงตาเป็นประกายปากหวานกว่าผักอีกนะเจ้าค่ะคุณหลวง ปลัดแปลกใจ แล้วทำไมเธอชอบเรียกฉันว่าคุณหลวง แก้วก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแค่เผื่อจะเป็นคนอื่น ปลัดรู้สึกผิดหวังหรือเธอจะมีคู่รักอยู่แล้ว ปลัดคิด แสงแดดยามบ่ายอ่อนส่องลอดผ่านใบกวางตุ้งสีเขียวสด ดอกสีเหลืองเล็กๆแกว่งไหวเบาๆตามลม ชายหนุ่มก้มเก็บยอดผักอย่างตั้งใจ มืออีกข้างเผลอเอื้อมไปแตะมือหญิงสาวที่ก้มอยู่ข้างกัน ต่างคนต่างชะงัก สบตากันกลางแปลงผัก รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้า เหมือนเวลาหยุดเดินชั่วขณะ เสียงนกร้องแผ่วเบาๆกับกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกกวางตุ้ง คล้ายเป็นพยานให้หัวใจสองดวงเต้นไม่เป็นจังหวะ ชายหนุ่มแก้เขินโดยเดินปลีกตัวออกมายืนมองหญิงสาวที่กำลังเก็บผักช้าๆเหมือนกลัวผักจะช้ำ ซึ่งเป็นภาพที่งดงามยิ่งนัก แสงอาทิตย์สีทองสาดลงบนสวนผักที่เขียวชอุ่ม ลมพัดเบาๆผ่านกอไผ่ ส่งเสียงเสียดสีกันคล้ายดนตรีขับกล่อม ปลัดหนุ่มหยุดยืนข้างต้นเชอรี่ที่มีลูกแดงสุกพราวเต็มกิ่ง ลมเย็นพัดใบไม้ปลิวไหว ชายหนุ่มก้าวเข้ามาประชิดใกล้ๆหญิงสาว จนเธอเผลอกลั้นหายใจ ใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เขา เขาจะทำอะไรนะ เธอมโนในใจ หัวใจเธอเหมือนจะหลุดออกมาเมื่อปลัดยื่นมือเข้ามาใกล้ใบหน้าสายตาคมกริบมองตรง หญิงสาวหลับตา แต่รู้สึกได้ถึงมือของเขา และมือเขาก็หยิบอะไรบางอย่างออกจากผมเธอ มีใบไม้ติดอยู่เขาวางน้ำเสียงเรียบง่ายเหมือนเรื่องธรรมดา หญิงสาวยืนยิ้มค้างไปครู่หนึ่ง ก่อนเอ่ยเบาๆ แค่นี้เองเหรอ ปลัดขมวดคิ้วอ้าวหรืออยากให้ผมหยิบทั้งต้น เสียงหัวเราะหลุดออกมาทั้งคู่ ความเขินถูกแทนที่ด้วยความขำทันที ดวงตาของเธอหลุบต่ำเล็กน้อย แต่รอยยิ้มอุ่นซึ้งก็เผยออกมา ชายหนุ่มเอ่ยเสียงเบาเสียดาย ถ้าเป็นดอกไม้คงสวยกว่านี้ หญิงสาวหัวเราะขำเบาๆงั้นไว้วันหน้ามาเก็บดอกกวางตุ้งแทนก็ได้นะคะ ท่ามกลางความเงียบงามนั้น หญิงอีกคนหนึ่งในชุด กระโปรงทันสมัยสีเหลืองกำลังก้าวออกมาจากแนวกอไผ่ใกล้ๆสายตาจับจ้องทั้งคู่ไม่วางตา ปลัดหนุ่มยืนอยู่กลางแปลงผัก ยิ้มให้หญิงสาวในชุดผ้าถุงเขียวอ่อนที่กำลังก้มเก็บผักใส่ตะกร้า ไม่ใช่ใครอื่นแก้วตานีหญิงสาว ที่ช่วยเขาไว้เมื่อสองสามวันก่อน ก็พอดีเห็นหญิงสาวในชุดสีเหลืองเดินเข้ามาพอดี ชบาลูกกำนันทรัพย์นั่นเอง ชบาก้าวฉับเข้าไป น้ำเสียงเย็นแต่แฝงว่าแสบ อ้อ หายไปตั้งนาน นึกว่าหลงป่า ที่แท้ก็มา ช่วยเก็บผัก ให้ใครบางคนอยู่นี่เอง แก้วเงยหน้าขึ้น ยิ้มละมุน ดวงตาคู่นั้นเหมือนซ่อนแววบางอย่างที่อ่านไม่ออก ก่อนเอ่ยเสียงอ่อนโยน มาตามคุณปลัดหรือเจ้าคะ คุณชบา ชบาไม่ตอบทันที แต่หันไปมองปลัดหนุ่ม ชายหนุ่มทำหน้าเรียบเฉยมองหาใครบางคน แก้วตานีเงยหน้ามาช้าใช้ยิ้มบางเหมือนไม่สะทกสะท้าน ก็แค่มาช่วยปลัดเลือกผักไปทำแกง ไม่เห็นต้องทำหน้าดูแบบนั้น ชบาหัวเราะหึก ยืนเท้าเอว ช่วยเก็บผัก หรือช่วยเก็บใจ คนอื่นกันแน่ ชายหนุ่มยกมือเกาหัว กลายเป็นคนกลางระหว่างแรงปะทะสายตาของหญิงสองคน แก้วตานี้มองตาปลัดก่อนเอ่ยเสียงหวาน ใครจะเก็บใจปลัดได้ ก็ต้องเป็นคนที่ปลัดอยากให้เก็บ ไม่ใช่เหรอคะ ชบาหันขวับ ตอบทันที ก็จริงแต่ถ้าเก็บโดยที่ เจ้าของยังไม่ได้อนุญาต มันก็ถือว่าขโมย แก้วก้มหน้าจัดผักในตะกร้ายิ้มบางๆ บรรยากาศเงียบกริบ เหลือเพียงเสียงลมเบาๆไหวใบกล้วยแก้วตาหนีแค่ยิ้มเล็กน้อยหันไปทางชายหนุ่ม ส่วนปลัดหนุ่ม ยืนเหงื่อแตก เหมือนโดนลากขึ้นศาลกลางสวนผักทันที ปลัดยืนทำตัวไม่ถูกกำลังจะขอตัว นึกตำหนิเจ้าดำเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่ยอมปรากฏตัวช่วยกันบ้าง เหลือบมองไปทางชบาแล้วรีบยิ้มจางคำๆนึกอยู่ในใจ ผู้หญิงคนนี้กินอะไรเข้าไปนะถึงได้ดูขนาดนี้ชบาหันมามองด้วยสายตาขุ่นๆ มือเท้าสะเอว แก้วตานี้ยิ้มมุมปากแล้วก็เก็บผักต่อไปไม่สนใจคำพูดของชบา เพราะสวนแห่งนี้เป็นสวนของ ท่านเจ้าคุณปู่ของปลัดธนา ซึ่งแก้วตานี้โตมากับสวนนี้ แม้ชบาปากแดงนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นเจ้าของ แต่อย่างใด
โปรดติดตามผลงานคุณภาพของเราในตอนต่อไป สวัสดี